ครับสวัสดีครับ พบกับผมและทีมงานขายที่ดินโดยภาคิน รัตนะนะครับ คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมที่ดินแปลงสวยๆอีกหนึ่งแปลงนะครับ แปลงนี้นะครับอยู่ติดกับถนนลาดยางด้านหน้านะครับ ด้านข้างจะอยู่ติดกับคลองน้ำสาธารณะนะครับ เป็นแม่น้ำมูล หน้ากว้างติดถนนอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเมตรนะครับ ด้านข้างอยู่ติดกับคลองน้ำสาธารณะยาวถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเมตรนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับมีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงเนื้อที่เก้าไร่ อยู่ในเขตพื้นที่บ้านเมืองทีตำบลดอนชมพูอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมานะครับ ปัจจุบันที่ดินแปลงนี้นะครับอยู่ระหว่างการทำนาปลังนะครับ เนื่องจากเป็นแปลงที่มีดินและน้ำอุดมสมบูรณ์นะครับ มีน้ำใช้ทำการเกษตรตลอดทั้งปี มีไฟฟ้าประปาผ่านหน้าแปลงที่ดินเรียบร้อยแล้วนะครับ ฝั่งตรงกันข้าม ก็จะมีเพื่อนบ้านนะครับ มาสร้างเป็นบ้านสวนทำโคกหนองนาทำไร่นาสวนผสมนะครับ แปลงที่ดินจะหันหน้าไปทางทิศใต้นะครับ ทางด้านทิศตะวันออกบริเวณนี้จะอยู่ติดกับแม่น้ำมูลนะครับ ยาวหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเมตรนะครับ แม่น้ำมูลบริเวณนี้จะมีความกว้างอยู่ที่แปดเมตร ลึกสามเมตรนะครับ มีน้ำใช้ทำการเกษตรตลอดทั้งปีนะครับ สูบน้ำขึ้นไปหมุนเวียนทำการเกษตรได้นะครับ ดินจะมีลักษณะเป็นดินเหนียวนะครับ สามารถขุดลอกทำเป็นโคกหนองนาได้นะครับ ดินจะไม่พังทลาย บริเวณนี้จะมีเพื่อนบ้านนะครับ อยู่ฝั่งตรงกันข้ามนะครับ แนวเสาไฟฟ้าจะอยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับแปลงที่ดินของเรา แนวเขตที่ดินชัดเจนนะครับ มีเสาคอนกรีตปักไว้ทั้งสี่จุดเลยนะครับ รูปแปลงที่ดินของเราจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ แนวเขตที่ดินชัดเจน บริเวณนี้นะครับ จะอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลหนึ่งร้อยห้าสิบแปดเมตรนะครับ เหมาะสำหรับมาสร้างบ้านสวนนะครับ มาขุดสระนะครับ เลี้ยงปลานะครับ ย้ายดินที่ได้จากการขุดสระ นำมาถมเพื่อสร้างบ้านนะครับ สร้างที่อยู่อาศัยได้นะครับ หรือจะมาจัดล็อกเพื่อแบ่งขายก็สามารถทำได้นะครับ เนื่องจากแปลงนี้มีหน้ากว้างถึงหนึ่งร้อยสามสิบเมตรนะครับ ด้านข้างก็จะอยู่ติดกับคลองน้ำยาวถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเมตรเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับการเดินทางนะครับ ที่ดินแปลงนี้สามารถเข้าออกได้สองช่องทางนะครับ เข้ามาทางถนนเส้นพิมายจักราชก็ได้นะครับ ห่างมาเพียง หนึ่งจุดแปด กิโลเมตรแค่นั้นเอง ถนนเส้นนี้สามารถเชื่อมไปยังถนนเพชรมาตุคาหมายเลขสองสองหกได้นะครับ ห่างจากถนนสี่เลนนะครับ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองสองหกถนนเพชรมาตุคาเข้ามาเพียง สิบหก กิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับ หรือจะเข้ามาทางถนนมิตรภาพก็ได้นะครับ แปลงนี้จะอยู่ห่างจากถนนมิตรภาพเข้ามาเพียง สี่จุดสอง กิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับ ห่างจากตัวอำเภอโนนสูงมาประมาณ สิบ กิโลเมตร ห่างจากตัวเมืองโคราชนะครับมาประมาณ สามสิบสอง กิโลเมตร อ่าเดี๋ยวผมจะพาเดินชมภายในบริเวณแปลงที่ดินกันบ้างนะครับ ไปชมกันเลยครับ อ่าตอนนี้ผมมายืนอยู่บริเวณด้านหน้าของแปลงที่ดินนะครับ ที่ดินของเรานะครับ จะอยู่ติดกับถนนทั้งสองด้านนะครับ ด้านนี้จะเป็นทางด้าน ทิศตะวันออกนะครับ จะอยู่ติดกับถนนเลียบคันคลองนะครับ เป็นคลองน้ำสาธารณะนะครับ คลองจะมีความกว้างอยู่ที่ สิบห้า เมตรนะครับ มีน้ำใช้ทำการเกษตรตลอดทั้งปี เดี๋ยวจะให้ชม คลองบริเวณทางด้านทิศตะวันออกนะครับ แปลงของเราจะเป็นที่นานะครับ ทางด้านทิศตะวันออกบริเวณนี้นะครับ จะอยู่ ต่ำกว่าถนนเลียบคันคลองประมาณ หนึ่งเมตรนะครับ ด้านนี้จะเป็นแนวต้นตาลนะครับ แนวเขตที่ดินจะอยู่บริเวณเสาคอนกรีตบริเวณนี้นะครับ ตรงเข้าไปอีกหนึ่งร้อยแปดเมตรนะครับ เป็นแปลงนานะครับ แปลงนาที่เราเห็นเขียวๆทั้งหมดเลยนะครับ เนื้อที่เก้าไร่นะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ ด้านหน้าจะอยู่ติดกับถนนลาดยางนะครับ ถนนโยธาธิการ หน้ากว้างอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเมตรนะครับ ด้านข้างจะเป็นถนนเลียบคันคลอง ยาวหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเมตรนะครับ ยาวไปจนถึง ถนนลาดยางด้านหน้านะครับ อยู่ในเขตพื้นที่บ้านเมืองทีนะครับ ตำบลดอนชมพู อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา นี่นะครับคือแปลงที่ดินของเราทั้งหมดเลยนะครับ ด้านหน้าจะมีไฟฟ้านะครับ ผ่านหน้าแปลงที่ดินเรียบร้อยแล้วนะครับ ไฟฟ้าจะอยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับแปลงที่ดินของเรานะครับ รูปแปลงที่ดินนะครับ สวยงามนะครับ หน้ากว้างหนึ่งร้อยสามสิบนะครับ ด้านข้าง ยาวติดถนนสาธารณะเลียบคันคลองอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเมตรนะครับ ด้านท้ายนะครับ จะมีความกว้างอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดเมตรนะครับ สำหรับทางด้านทิศตะวันตกนะครับ จะมีความกว้างอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองเมตร อยู่ต่ำกว่าถนนลาดยางนะครับ ประมาณสองเมตรนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินชมเรื่อยๆนะครับ ด้านนี้จะเป็น บ้านสวนของเพื่อนบ้านนะครับ ด้านนี้นะครับ อยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับคลองน้ำนะครับ ด้านหน้าจะมีบ้านสวนอยู่ด้วยนะครับ มีบ้านสวนอยู่ตลอดเส้นทางเลยนะครับ แปลงนี้อยู่ในเขตพื้นที่บ้านเมืองทีนะครับ ตำบลดอนชมพู อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา เนื้อที่ตามโฉนดนะครับ เก้าไร่เต็มนะครับ ขายในราคาไร่ละ สามแสนสามหมื่น บาทนะครับ แปลงนี้โฉนดพร้อมโอนนะครับ ติดถนนสองด้านนะครับ ติดคลองน้ำสาธารณะด้วยนะครับ มีไฟฟ้าผ่านหน้าแปลงที่ดินเรียบร้อย อยู่ห่างจากถนนมิตรภาพนะครับ มาประมาณ สี่จุดสอง กิโลเมตรนะครับ ห่างจากตัวเมืองโคราชมาประมาณ สามสิบสอง กิโลเมตรนะครับ ห่างจากที่ว่าการอำเภอโนนสูงมาประมาณสิบกิโลเมตรนะครับ ท่านใดสนใจนะครับที่ดิน สวยๆนะครับสำหรับสร้างบ้านสวนทำโคกหนองนานะครับบริเวณนี้ สามารถเดินทางมาดูได้นะครับแนวเขตที่ดินชัดเจนนะครับจะมีเสาคอนกรีตพ่นสเปรย์สีแดงไว้ รอบแปลงที่ดินนะครับ ถนนหน้าแปลงที่ดินจะเป็นถนนลาดยาง กว้างประมาณแปดเมตรนะครับ เป็นถนนโยธาธิการนะครับ นี่นะครับคือแปลงที่ดินของเรานะครับ พื้นที่บริเวณนี้จะอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลหนึ่งร้อยห้าสิบแปดเมตรนะครับ ยาวตามถนนนะครับไปจนถึงต้นตาลเมื่อสักครู่นี้นะครับ นี่นะครับคือถนนด้านหน้าของแปลงที่ดินของเรานะครับ ฝั่งตรงกันข้ามจะเป็นบ้านสวนนะครับ ถนนหน้าแปลงที่ดินของเรานะครับ ตรงไปอีกประมาณสี่กิโลเมตรนะครับจะเป็นถนนมิตรภาพนะครับ แปลงของเราจะอยู่ติดกับถนนโยธาธิการเส้นนี้นะครับถนนกว้างมากนะครับ ไฟฟ้าอยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับแปลงที่ดินของเรา ท่านใดสนใจที่ดินแปลงนี้สามารถทักไลน์เข้ามาขอพิกัดนะครับเดินทางมาดูที่ดินแปลงนี้ได้นะครับ ขอดูเอกสารสิทธิ์ของที่ดินได้นะครับ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ